เราไม่ได้เลือก SUV ครับแต่ SUV มันเขามาเลือกผมจนกลายเป็นรถบ้านขับ2ที่เร็วที่สุดในประเทศไทยครับวิ่งเลข11ลูกค้าส่วนใหญ่เขาจะมองเราเป็นหมอเฉพาะทางครับทางด้านมิตซูบิชิกับโตโยต้าเพราะว่าเรามีผลงานในการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นมิตซูบิชิไททันซึ่งสมัยนั้นเราได้แชมป์ประเทศไทยทำลายสถิติประเทศไทยตลอดมาเป็นโตโยต้าไอวีโก้รถบ้านเราก็ได้ความเร็วที่สุดในประเทศไทยแล้วก็ส่วนของ Fortuner เนี่ยเราก็เร็วที่สุดในประเทศไทยอยู่ส่วนในของรีโวรถแข่งเนี่ยสถิติก็อยู่ที่เรา 9.9 วินาทีครับมันก็เลยทำให้มีลูกค้าที่ติดตามเราเนี่ยเขาก็ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจว่าเราเป็นหมอเฉพาะทางทางด้านโตโยต้ากับมิตซูบิชิ เราไม่ได้เจาะจงครับเริ่มต้นเนี่ยคือตัวเราเองเนี่ยเรามีรถมิตซูบิชิอยู่แล้วแล้วเราก็เริ่มทำจากรถมิตซูบิชิเราเองซึ่งเป็นรถที่ทำยากเราก็มาทำเป็นชุดไฟดีแม็กมาทำเป็นชุดแก้น้ำดันซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของตัวเราเองนะครับพอหลังจากนั้นปุ๊บพอเราทำมิตซูบิชิติดอันดับก็จะมีลูกค้ามาทำโตโยต้าเริ่มต้นกับเราเราก็เริ่มพัฒนามีปั๊มโยงมีอะไรเป็นของเราเองอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเป็นผลงานตรงนี้ขึ้นมา เราไม่ได้เลือก SUV ครับแต่ SUV มันเขามาเลือกผมประเด็นคือเริ่มต้นจากน้องคนหนึ่งที่รถเขาเป็น Fortuner คันแรกเขาก็ได้มาเริ่มมาทำกับผมผมก็แก้ปัญหาทีละจุดรถคันนี้ตอบโจทย์คือรถต้องเป็นรถวัยรุ่นที่สามารถเดินทางไกลไปกับกรุงเทพชัยภูมิได้อะไรเงี้ยครับพอหลังจากที่ผมทำให้เขามีปัญหาเรื่องไฟโชว์อะไรก็หายไปหมดน้องเขาก็เลยเริ่มขยับ step ขึ้นมาพอลูกค้าต้องการมีเป้าหมายว่าอยากจะเร็วที่สุดเงี้ยผมก็จัดสรรให้จนกลายเป็นรถบ้านขับ2ที่เร็วที่สุดในประเทศไทยครับวิ่งเลข11ที่จริงยางที่เราใช้เนี่ยนิโตะเนี่ยเราใช้แข่งมานานแล้วเราใช้ในการแข่งขันแล้วก็ใช้ในรถพวกยีราฟซึ่งมันใช้ได้ทั้งหลังถนนและในสนามเรื่องคุณภาพครับเรื่องการเกาะยึดถนนนะครับเรื่องการเกาะถนนเรื่องการตัดโค้งเรื่องการอะไรเงี้ยผมว่ามันโอเคครับมันดีจริงๆครับคุณภาพมันดีมันก็ตอบโจทย์อยู่แล้วเขาก็ต้องเลือกอยู่แล้วมันถึงได้ใช้กันเยอะครับผมครับ ผมมองว่านะวันนี้คนส่วนใหญ่มองพวกเราวงการดีเซลรถแต่งในภาพลบบางสิ่งบางอย่างผมอยากจะฝากทุกคนนะครับที่ทำรถดีเซลรถซิ่งครับในที่สาธารณะหรือในที่ที่มันเป็นชุมชนเรื่องความเร็วเรื่องเบิ้ลเสียงดังเรื่องควันดำอะไรก็ขอให้แบบเบาๆลงกันเถอะครับผมว่านะคือถ้าเกิดว่าคุณควันดำคุณใช้ในสนามมันไม่มีใครว่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณมาใช้บนท้องถนนแล้วไปสร้างความรำคาญหรือความอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีคลิปออกมามันก็ทำให้มีภาพลบออกมาตลอดอยู่แบบนี้ ถ้าผมพร้อมผมถึงจะออกไป ถ้าผมไม่พร้อมด้วยร่างกายด้วยกำลังหรือด้วยเม็ดเงิน และที่สำคัญคือด้วยเรื่องรถก็ตามผมจะไม่ออก ฉะนั้นถ้าเกิดว่าผมจะออกไปแข่งทั้งที ผมต้องพร้อมจริงๆ เพราะผมไม่อยากจะเป็นแค่ผู้เข้าร่วม ผมอยากจะเป็นผู้เข้ารอบเหมือนกัน